สวัสดีค่ะ เอ Surapa Channel ค่ะ สวัสดียามบ่าย 2 ของวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาที่เป็นภาษาท้องถิ่นบ้านเกิดนะคะ ก็คือภาษาอีสานนั่นเองค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ก็คือการที่ครอบครัวได้อยู่นำกันนะคะ แสดงถึงความอบอุ่นนะคะ ได้กินข้าวร่วมกันนะคะ ได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันเนาะ ตอนนี้เอกภาพทุกท่านนะคะ มาเบิ่งการสอนปลาอยู่สาของพ่อล้วนค่ะ พ่อล้วนบุญมากนะคะ พิกัดก็อยู่ที่หมู่ 13 นะคะ บ้านสว่างโนนโพ ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โอ้ ค่ะ หายก็เสียมวยค่ะ หายก็เสียมวย อัน โอ้
ดัน ดัน
ต้องมีคนดึงตีนดางค่ะ แล้วก็ดึงทั้งเทิง เพราะว่าดางใหญ่นะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นกองเชียร์ค่ะ มีแต่กินกับจาวค่ะ ฝั่งนี้ เอาอีกแล้วค่ะ สท.ต้องมาเป็นผู้ถือกระสอบค่ะ โอ้ย ยังวะ
เต็มยศแฮงเลย
มาเต็มยศหลาย
เบียร์สู้ได้
เออ สู้เบียร์ได้ แต่ลงน้ำบ่สู้ว่าซั่นค่ะ มันสมควรบ่ค่ะพี่น้อง
โอ้ บัดนี้คืองัดกันเถอะ
นี่
นี่
นั่น มีแต่แฮงยกแก้ว บ่มีแฮงลากดางค่ะ
มีแต่แฮงยกแก้ว บ่มีแฮงลากดาง
อะไร
โอ้ย
ปลาช่อนลุยสวนนะ เมนูเย็นนี้
ตอนนี้เป็นปลาช่อนลุยสาก่อนค่ะ
ตอนนี้ลุยสาก่อน
พอได้กินแลงค่ะ พอได้เอาไปเป็นอาหารเข้าดาว บ่ต้องซื้อต้องหาค่ะ บ่ต้องไปซื้อค่ะ ค่ะ หมูบ่ต้องกินค่ะ เดี๋ยวไขมันสิสูง
ช่วงนี้ก็เป็นโรคกันชนิดหนึ่ง
โรคซับจาง โอ้ นะคะ ตำอีกแล้ว พูนทั้งหลังพูน มาค่ะ พอแล้ว แห่มา บ่แม่นแห่เรือพู้นน่ะ ปลาสองโตนั่น เอา ที่จริงปลาบ่ได้สองตัวหรอกค่ะ ได้หลายกว่านั้นแล้วนะคะ สอนหลายรอบแล้วนะคะ
สอนหลายรอบแล้ว โอ้
นี่ปลาผู้เชี่ยวชาญหาปลา โอ้ นั่น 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 นั่นนะคะ
ครับ โอ้ ปลาบ้านเฮาครับ
ปลาเผือก
ปลาในเมืองสีดำ ปลาขี้ตกบ้านสีนี่
ค่ะ
อ่ะ เก็บ
ไปเก็บค่ะ เดี๋ยวจังสิเทออกมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้เทบ่ได้ค่ะ กำลัง
วุ่นวาย บ้านสวนนี่เด้อนี่
จักสนจักหยังอยู่ไสค่ะ เดี๋ยวจังเทออกให้เบิ่งค่ะ ยังไปส้มนำเพิ่น
ปลาเอาขึ้นมาแล้วบ่ ใส่เบิดแล้วบ่
ใส่เบิดแล้วบ่ค่ะ คือจังมีอีกอยู่ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ พ่อล้วน บุญมาก เจ้าของสาปากบ่ออกเลย เอาละเด้ ปลาเบิดสาแล้ว เบิดสาแล้วสิว่าติ
เลยบ่ลงน้ำไปเลย
โอ้ เบิดสาแล้ว เบิดสาแล้วสิว่าติเนาะ แน่
เราย่านแต่บ่ได้ท่านนี้พ่อล้วน
ใหญ่กว่าขา เรื่องถ้าลูกหลานบ่ได้กิน
โอเคค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งฝั่งพุ้น
มา มา มาชม มาชม มาเบิ่ง
มาชมทางพี้ค่ะพี่น้องนะคะ ว่าได้หลายส่ำใด แซวเล่นว่าได้สองตัวคุ้มห้าหกคนนะคะ เดี๋ยวเทออกโชว์เบิ่ง
สรุปยังมาแรง
โอ้ แปะสะ เหยียบแสบเลยค่ะ อู้ พี่น้อง อู้ ตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่แฮง โอ้ ค่ะ โอ้
นี่ สอทอมาจากสา สอทอเรานี่
<laughs>
สองตัว
ตัวใหญ่นั่นมาแต่สาเพิ่นเบิดค่ะ สอทอก็ได้เนาะ คันตัวน้อยนั่นจังเป็นปลาสาพ่อล้วน จะแม่นเนาะ แซวตะลาว
อ้าว
ไปค่ะ
โอ้ย อยากเลี้ยงไว้เด้อ
โอ้ยเนาะ เลี้ยงไว้โดนๆ สรุปสิเลี้ยงหรือสิหยังค่ะ
แปะสะ มาเลี้ยงลุยสวน ลุยสวน
โดนมั้ง
พุ่น สองตัวประมาณตัวละ 2 โล
เอ้ย นั่นนะคะ พุ่น อ่ะ โซ่เบิ่งค่ะ พรีเซนเตอร์ปลาค่อใหญ่ นะคะ
ปลาดุกเด้อ ปลาดุกเด้อ
ปลาดุก ปลาสิเสีย เบิ่ง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตัวค่ะ มันบ่ค่อยได้เห็นแน่ปลาใหญ่ๆ จังซี่ค่ะ บ่ค่อยได้เห็นดอกค่ะ ปลาใหญ่ๆ จังซี่
เอ้ย พุ่น
โคตร
ตัวละโล 5
ค่ะ เอาของเมือให้เบิดเด้อ แล้วว่าแล้วห่วงของนะ นี่เด้อค่ะ ปลาของแท้ ปลาสาค่ะ หลายโต
จานไม่ปนด้วยตัวนี้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
จานนี้ปน
ไปปนนำ มาถ่ายทำคลิปนี้ล่ะค่ะ คนบ้านนาจานสิเป็นคนใจดีจังซี่ล่ะค่ะ มาถ่ายทำคลิปซื่อๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ มันล้นเฮ็ดแปะซะเนาะค่ะ คือ โอ้ย เอาผักเฮ็ดแจ่วเนาะ ถั่วใส่หลายๆ คือสิแซ่บคักนะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะ โอ้ย ฝ่ายเก็บเด้อค่ะ บาดนี้ เทออกมา แล้วก็ปิดฝ่ายเก็บค่ะ โอ้ ค่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ มาถ่ายคลิปซื่อๆ แม่นค่ะ
เสี่ยวถามหาอยู่ว่าซั่น
เสี่ยวถามหาอยู่ ไปไสล่ะ ไปหาซื้อปลั๊กไฟ
จำหน้าบ่ได้
ค่ะ เห็นเรื่อยอยู่แต่จำกันบ่ได้
โอ้แม่
เออ ไม่ปนละ
ล่างหน้าล่ะ ต้มล่างหน้า
อันนี้ปลาดุกค่ะ ปลาดุกกับปลาดุกนานะคะ
แม่เก็บใส่ โอ้ย เก็บบ่ทันหมดตัวนี้
ปลาดุกเด้อค่ะ เอาปลาดุกเนี่ยนั่นยังว่า
เออ เอาให้
เอาปลาดุกเนี่ย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ปลาดุก นี่ปลาดุก ปลาดุก ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ไหนล่ะ เอามา
คุณตานะคะ
ถุง
นี่ค่ะ ถุง
ถุงมา
พุ่น โอ้ คุณตาสิเป็นผู้จับปลาดุกให้เองค่ะ ลูกหลานจับบ่ได้แล้วเมาค่ะ
ไอ้สักก็มาอยู่บ่
มาอยู่ค่ะ
เออ
ใส่คือยังปลาดุกอีกตัวหนึ่ง กะบ่จำหน้าบ่ได้
โยมจำหน้าบ่ได้
นี่ค่ะ พ่อล้วน ปลาดุกค่ะ โอ้ย ปลาดุกสิแล่นเข้าไฟเองนะคะ
โอ้
น่าฮักบ่ค่ะนะคะ พ่อล้วนเป็นคนจับปลาดุกให้หนูเองนะ เพราะว่าลูกหลานนั้นเริ่มบ่มีแฮงแล้วนะคะ ค่ะ แต่เมาเรียบร้อยนะคะ เป็นผู้จับปลาให้พุ่นเด้อค่ะ สองตัวสิเข้าเตาไฟ
เออ นั่นๆ เอาเข้า
ย่าน แน่แน่แน่ ระวังได้พ่อเอ้ย เงี่ยงปลาดุกได้ บ่คือเป็นนมได้พ่อ บ่มีมนต์มีหยังได้ นั่งเฝ้าซื่อๆ ได้นี่
นั่งเฝ้าปลา
นั่งเฝ้า ย่าน โอ้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอาเด้อนางเด้อมันเปียกขี้ดิน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละตัวนึง นั่นตัวนึง เอาอีกนี่
มาใส่ถุงสอดนะ
เดี๋ยวจะเอาถุงมาใส่เพิ่นอยู่ มันสั่นกินดิ มันสั่น เดี๋ยวสิใส่ถุงใหม่แล้วก่อน
เออ ใส่ถุงใหม่นะ ซั่น หมู่นี้ตัวนึงนี่
เอ้า เบิ่งค่ะ เซียนจับปลาเก่าได้นี่ เบิ่งจากจังหวะจับก็ฮู้ค่ะ ต้องจับไต่เงี่ยง อย่าไปจับเทิงเงี่ยงเด้อค่ะพี่น้อง เออ ฮู้เลยค่ะว่าเป็นเซียนจับปลาค่ะ จับถืกวิธีนะคะ ไปจับเทิงเงี่ยงนี่ โอ้ย จบนะคะ
หน้าใกล้กันก็บ่
หน้าใกล้กันก็บ่จักกันค่ะ ของแต่หน้าเฮ็ดเวียกใส่กัน <laughs> บ่เคยเปิดหน้าให้เห็นนะคะ ก็หน้าอยู่ติดกันนี่นะคะ นะคะ
สามตัวก็ไม่เนี่ยจะรู้บ่รอด
พูน
หาขึ้นไปนะเดียว
เออ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นน้ำใจของพ่อล้วน บุญมากค่ะ
อยู่บ้านพี่
อยู่บ้านพี่ละพ่อ ค่ะ
เมือบ้าน
เมือแล้ว มื้อเช้าเมือหาพ่อกับแม่แล้วค่ะ เอาของขวัญปีใหม่ไปให้เพิ่นแล้ว ก็เลยกลับมา มาเบิ่งน้ำค่ะ มาเบิ่งท่อน้ำมันแตก
พ่อใหญ่มันจำบ่ได้ดอก
ค่ะ นะคะ
ผู้หนุ่มจำผู้เฒ่า
แม่นค่ะ อันนี้นะคะ ว่ามาถ่ายคลิปนะคะ พ่อล้วน บุญมากให้ปลาไปต้มแลงนะคะ ได้เป็นอาหารแลงนะคะ ขอบคุณพ่อล้วนหลายๆ ค่ะ จั่งใดก็ฝาก ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ